เดี๋ยว ไม่ทราบว่าคุณเอาอาวุธสงครามเข้ามาเปล่าครับ ต้องขออนุญาตตรวจค้นด้วยนะครับ เพราะว่าผมเป็นรปภ.คุณอย่าคิดนะครับว่าคุณโกนหนวดออกแล้วผมจะไม่รู้ว่าคุณนี่คือชูวิทย์ผมขอค้นหน่อย โอ้ชัวร์เลยนี่มัน M79 ชัดๆรปภ.1เรียกรปภ.2
เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับ
อะไรนะ นี่คุณกำลังจะบอกว่าถ้าเกิด ผมกินยาหมอเส็งเข้าไปปั๊บผมจะอึดปุ๋งปังดึง นะ ให้ผม
ให้
ขอบคุณมากครับ
แล้วก็มี กาแฟครับกาแฟหมอเส็งครับ
กาแฟสมุนไพร
ฮะ
ให้ผมเหรอครับ
ครับให้ทั้งชุดเลยครับ
ขอบคุณมากเลยครับ โอ้โห จะโชคดีไปเลยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
กาแฟสมุนไพรสูตรหมอเส็ง โอ้โชคดีจริงๆเว้ย นี่ต้องลอง
เซ็ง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 
เอา อะไรเนี่ยเจ๊เดี๋ยวก็นั่งทับกระบองโอ้ นี่ เซ็งใช่ไหม นี่เลยกาแฟผสมสมุนไพรสูตรสำเร็จตามหมอเส็งกินเข้าไปแล้วหายปวดหายเมื่อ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 ยลองดู
ขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงๆเจ๊ หาย สดชื่น
อืม ขอบคุณนะคะ
เป็นไงครับ โอ้โหเจ๊ ให้จิบนิดเดียวนี่ล่อซะหมดเลยเนี่ย
มันสดชื่นนี่นา ขอโทษที
ไหนคะน้องมาเสงน้องมาเสงเป็นไรคะที่บอกว่าเซ็งเซ็งเซ็งอะค่ะบอกพี่ได้ไหมคะ
ถ้าหนูบอกว่าหนูเซ็งเรื่องอะไรแล้ว พี่ๆจะช่วยหนูเหรอคะ
พี่ก็จะอยากรู้อยากเห็นนะคะไม่รู้จะช่วยได้หรือเปล่าอะ
ตลอดอะอยากรู้อยากเห็นตลอดอะ
โอ้โหโอ้โหล้อเล่นล้อเล่นนะล้อเล่น
คือที่มาเสงเซ็งเนี่ยเพราะว่างานที่ออฟฟิศเนี่ยมันเยอะมากๆเลยนะคะ
อืม
แล้วมาเสงก็รู้สึกเบื่อมากๆอะมาเสงอยากลาออกแล้วอะค่ะ
อืม อืม
อ้าว
นี่เธอจะเปลี่ยนงานอีกแล้วเหรอ ฉันได้ยินเธอเปลี่ยนงานเดือนนี้นะมาถึง3 ครั้งแล้วนะ
โอ้นั่นน่ะสิรู้จักกันมา2
โอ้
ปีเนี่ยเดี๋ยวเป็นลูกจ้างเดี๋ยวเปิดร้านขายของอุ้ยเยอะแยะมากมายอ่ะเปลี่ยนตลอดอ่ะ
โอ้ยเปลี่ยนงานตลอดตลอดตลอด
อื ม
ยังไม่เจองานที่มันใช่ตัวตนของเราจริงๆนี่คะ
อื ม ไม่เป็นไรน้องมาเสงค่อยๆคิดนะคะค่อยๆคิดใจเย็นๆ
เอ๊ะแล้วมาเสงจะทำอะไรดีนะ หนูจะทำอะไรดีอ่ะ เฮ้ย
โทรศัพท์
พี่มารงนี่ ฮัลโหลพี่มารง อะไรนะ เอาอีกแล้วเหรอ ไม่เอา หนูไม่สมัครอะไรทั้งนั้นน่ะนี่พี่เลิกตื้อสักทีได้ไหม
ถามว่าความสวยจริง ๆ แล้วมาจากที่ไหน ดิฉันว่าต้องมาจากธรรมชาติค่ะ ยาบำรุงกวาวเครือขาวตราหมอเสง สกัดจากกวาวเครือขาว ซึ่งเป็นสมุนไพรแท้100%ไม่มีสารเคมีเจือปนเลย จึงทำให้ปลอดภัย ไม่มีอันตรายต่อสุขภาพแน่นอนค่ะ ตัวกวาวเครือขาวเนี่ยมีคุณสมบัติรักษาระดับฮอร์โมนให้สมดุล ซึ่งจะช่วยให้กระฝ้าแล้วก็ใบหน้าหมองคล้ำหายไปทำให้ผิวขาวใสก็ช่วยทำให้อกตึงอกสวยอีกด้วยค่ะ แค่รับประทานวันละขวดเพียง1อาทิตย์ นอกจากผิวพรรณเปล่งปลั่งดูมีน้ำมีนวลและยังช่วยให้สุขภาพแข็งแรงอีกด้วยค่ะ ยาบำรุงกวาวเครือขาวตราหมอเสงมีทั้งสมุนไพรดื่มบำรุงร่างกายและครีมบำรุงผิวหน้าด้วยนะคะ
เรื่องสมุนไพรไว้ใจผม หมอเสง
มีจำหน่ายตามศูนย์หมอเส็งทั่วประเทศ และ call center 02-516-4488
นี่ พี่มารงฉันจะบอกอะไรให้ฟังนะพี่เนี่ยเลิกตื้อฉันได้แล้วเพราะว่ายังไงเนี่ยฉันก็ไม่สนใจฉันบอกกี่ครั้งแล้วว่าฉันไม่สนใจ
ถ้ามันไม่ดีเนี่ยพี่ก็ไม่ตื้อเธอขนาดนี้หรอก
ตามใจฉันจะบอกอะไรให้ฟังพี่ทำได้ก็แค่โทรตื้อฉันเท่านั้นแหละเพราะว่ายังไงพี่ก็หาฉันไม่เจอ
จริงหรือ
จริงสิ
แน่นะ
แน่สิ
อย่ายั่วนะ
ไม่ยั่วสิ
คนอวดดี
จะอวดดี
พี่อยู่นี่
ว้าย พี่มาลง
น้องมาเสก
พี่มาลง
น้องมาเสก
พี่มาลง
น้องมาเสกเฮ้ย ฮัลโหลฮัลโหล
อะไรอะไร
นี่แกมาที่นี่ได้ยังไงเนี่ยฮะ
อ๋อฉันเหรอพอดีว่าฉันบ้านอยู่แถวนี้เนี่ยวันนี้ฉันเซ็งมากฉันก็เลย เดี๋ยวพี่
อะไร
ฉันต้องถามพี่ต่างหากว่าพี่มาทำอะไรแถวนี้อย่าบอกนะว่าพี่ตามมาตื้อฉันถึงนี่อ่ะ
อ่ะนี่มาว่าพี่ตามมาตื้อนะเธอมาทำอะไรอยู่แถวนี้ฮะ
โอ้ย โอ้ยก็อยู่กันแค่2 ฟุตนี่ก็คุยกันไปซะเลยจะโทรศัพท์คุยกันทำไมมาดิโทรศัพท์มาดิ
เอ้า
คุยกันให้โทรศัพท์คุยกันเอง
เอาก่อนอ้าว อ่ะพวกเราลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อนเรื่องนี้เรื่องใหญ่มานั่งนี่เลยมาเสง ออกไปเลย
เออนะ
นี่ ฉันเนี่ยนะได้ยินว่าเธอน่ะกำลังจะเปลี่ยนงานใหม่ก็เลยนำสิ่งดีๆมาเสนอเธอเผื่อว่าเธอจะประละเลียนใจ
อย่าบอกนะว่า พี่จะชวนฉันไปเต้นรูดเสาอ่ะ
รูดเสาอะไรไม่รู้จัก
โอ้เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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 
ไม่ใช่อย่างนั้น เก็บมือก่อนนะ
ไม่รู้จักจริงๆใช่ไหมเนี่ย
จะไม่รู้จักฉันจะมาคุยกับเธอเรื่องธุรกิจเดิมๆนั่นแหละ
อย่าบอกนะว่าเป็นธุรกิจขายตรงขายตรงอะไรฉันไม่เอาด้วยหรอก
เดี๋ยวตบปากเลย
เอ้า
ไม่เคยฟังเลยอ่ะถ้าเธอไม่ฟังอ่ะเธอจะรู้ได้ยังไงว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงต้องฟังก่อนสิ
นั่นน่ะสิมาเสงฟังพี่เขาหน่อยนะเชื่อพี่เขาสักครั้งหนึ่งถ้าไม่เอาก็จบไป
พี่สัญญาว่า พี่จะบอกเธอเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าเธอไม่สนใจ <coughs> พี่ก็จะไม่พูดเรื่องนี้อีกต่อไป
พอกันเลยทั้งพี่ทั้งน้อง
ฉันจะบอกว่าฉันฟังก็ได้ ก็ได้
มุกเดิมๆเธอจะฟังปะล่ะ
โอ้ต้องงอด้วยเหรอ
งอดิ
อ่ะงอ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 
ไม่เล่าเอง
โอ๊ย
อะไรอีกอะอย่างนั้นเดี๋ยวตั้งใจนี่แล้วมีสิทธิ์อะไรมาโอ้ยเนี่ยไม่ใช่เรื่องของไอ้นี่พี่น้องเขาคุยกันอยู่
ผมเป็นคนชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านแต่ว่าไม่มีพิษไม่มีภัย
ฉันไม่พูดเองเพราะว่าคำพูดของฉันน่ะอาจจะไม่มีประโยชน์ในศาลก็ได้
มันรุนแรง
ฉันไม่น่าเชื่อถือไง ฉันก็เลยนำบุคคลท่านหนึ่งมาเรียกเขาออกมาจากทางช้างเผือกเลยเพราะว่าเขาเนี่ยประสบความสำเร็จในอาชีพนี้แล้วเขาคือคุณชอน
ชื่อแบบว่ามาจากทางช้างเผือกเลยอะ
ชื่ออะไรนะเจ๊
คุณชอนอยากเจอยัง
ยังครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณชอนหน่อย
โอ้โห
อ๋ออยู่นี่
ถามว่าความสวยจริงๆแล้วมาจากที่ไหน ดิฉันว่าต้องมาจากธรรมชาติค่ะ ยาบำรุงกวาวเครือขาวตราหมอเส็ง สกัดจากกวาวเครือขาว ซึ่งเป็นสมุนไพรแท้100%ไม่มีสารเคมีเจือปนเลย จึงทำให้ปลอดภัย ไม่มีอันตรายต่อสุขภาพแน่นอนค่ะ ตัวกวาวเครือขาวเนี่ยมีคุณสมบัติรักษาระดับฮอร์โมนให้สมดุล ซึ่งจะช่วยให้กระฝ้าแล้วก็ใบหน้าหมองคล้ำหายไปทำให้ผิวขาวใสก็ช่วยทำให้อกตึงอกสวยอีกด้วยค่ะ แค่รับประทานวันละขวดเพียง1อาทิตย์ นอกจากผิวพรรณเปล่งปลั่งดูมีน้ำมีนวลและยังช่วยให้สุขภาพแข็งแรงอีกด้วยค่ะ ยาบำรุงกวาวเครือขาวตราหมอเส็งมีทั้งสมุนไพรดื่มบำรุงร่างกายและครีมบำรุงผิวหน้าด้วยนะคะ
เรื่องสมุนไพรไว้ใจผม หมอเสง
มีจำหน่ายตามศูนย์หมอเส็งทั่วประเทศและ call center 025164488
สวัสดีครับ ผมหมอเสงครับ คุณผู้หญิงที่มีปัญหาเรื่องผิวพรรณบนใบหน้า ทั้งสิวฝ้าใบหน้าด่างดำหมองคล้ำรูขุมขนใหญ่ ไม่กระชับ ก้านแห้งทาแป้งไม่ติด ถ้าท่านอยากได้ผิวหน้าขาวใสภายใน 7 วัน 7 วันเท่านั้นนะครับ โทรมาคุยกับผม 02 516 4488
อยากเจอยัง
ยังครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณเชียรอนหน่อยค่ะ
โอ้โห สวัสดีครับ
ผมเนี่ย ชื่อชอนครับทำธุรกิจหมอเสงมาแล้ว 5 ปีนะครับรับรายได้กับธุรกิจหมอเสงไปแล้ว 5 ล้านบาทครับตอนนี้อยู่ตำแหน่งฉัตรไพ Lynn นะครับยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะแต่ว่าธุรกิจหมอเสงคืออะไรเหรอคะ
ครับ คุณหมอเสงเนี่ยนอกจากทำสมุนไพรดีๆแล้วนะครับคุณหมอเสงยังมีแผนการตลาดมีธุรกิจดีๆให้คุณน้องได้ทำด้วยมาร่วมกับพวกเราไหมครับ นะฮะ คือธุรกิจของคุณหมอเสงเนี่ยเริ่มต้นง่ายๆครับดูตัวอย่างอย่างผมเนี่ยแต่ก่อนผมก็ทำงานโรงงานมานะครับแต่ปัจจุบันเนี่ย ผมเริ่ม ร่วมมือกับคุณหมอเสง
ครับ
ใช้ระยะเวลาเพียงสั้นๆนะครับก็ประสบผลสำเร็จกับชีวิตมีรถมีบ้านสนใจไหมครับอย่างนี้
โอ้ยแล้วถ้าสนใจทำไงอะคะจะทำธุรกิจอะ
นะครับ ง่ายมากครับ ธุรกิจของคุณหมอเสงเริ่มต้นการลงทุนเพียง500 บาทเท่านั้นเอง
อืม ก็โอเคเนาะ
นะครับ แต่ผมดูแล้วนะครับดูแล้วคุณน้องเนี่ยทั้งรูปร่างหน้าตาสวยขนาดนี้นะครับ หน้าผมว่าเหมาะสมน่าจะเป็นเจ้าของร้านเจ้าของธุรกิ้จมากกว่าใช่ครับ
โอ ยแล้วถ้าเจ้าของร้านก็เสียแค่500เหรอคะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่สำหรับการจะเปิดร้านเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับก็ ใช้เงินประมาณ 300,000 บาท
แสน
300,000 นะครับ ยึดเป็นอาชีพได้เลยครับ
เป็นไง เป็นไง
อืมอืม
เอาอย่างนี้แล้วกัน ถ้าเธอสนใจนะ พี่เนี่ยจะให้เธอเป็น downline แต่พี่จะเสียสละพลีร่างให้เธอ พี่จะกลายตัวเองไปเป็น upline ทันที
แอปเปิลจุลศักดิ์แอปเปิลจุลศักดิ์
ครับ
แอร์ดาว
โอ้โห ไม่ใช่สวนลม
เอางี้ครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่า upline downline นี่เป็นยังไงหรืออีกอย่างที่เขาเรียกว่า แม่ทีมกับลูกทีม ง่ายๆแค่นี้เองครับ
ความจริงก็เป็นอะไรที่น่าสนใจจังเลยนะคะ
ครับ
มาเสงขอคิดดูก่อนละกันค่ะ
ไม่แหละเขาต้องคิด
คุณน้องอย่าคิดนานนะครับ ข้างหลังเนี่ยมีคนที่เขาอยากจะเปิดอยู่นะครับ
พี่มีให้กู้สัก300,000ไหมคะ
เอาละสิครับ มีธุรกิจดีๆ มานำเสนอแบบนี้มะเสงของเราจะตัดสินใจอย่างไร ติดตามได้สัปดาห์หน้าครับ
สวัสดีครับผมหมอเสงนะครับ วันนี้ ผมอยากจะมาทำความเข้าใจกับท่านเกี่ยวกับเรื่องสรรพคุณของว่านชักมดลูก ว่านชักมดลูกเนี่ยมันแปลกธรรมชาติมันสร้างไว้ให้หัวว่านชักมดลูกเนี่ยมันคล้ายกับมดลูกของผู้หญิงเมื่อธรรมชาติสร้างไว้อย่างเงี้ยพอเราเห็นหัวว่านชักมดลูกเรารู้เลยว่าไอยาเนี่ยมันรักษามดลูกผู้หญิง เพราะฉะนั้นว่านชักมดลูกเนี่ยคนโบราณเนี่ยถือได้ว่าเป็นราชินีของยาสมุนไพรนะครับ เป็นว่านที่ให้ทั้งความสวยความมีเสน่ห์ไม่ว่าใบหน้าจะเหี่ยวย่นมีกระมีฝ้าเนี่ยจะจางลงนะ รูขุมขนที่ไม่กระชับเนี่ยจะกระชับขึ้นใบหน้าที่แห้งเนี่ย นะฮะแห้งเกินไปทาแป้งไม่ติดเนี่ยก็จะทาแป้งติด แล้วถ้าไล่ลงมากันนั้นนะฮะมันว่านชักมดลูกจะช่วยให้อกเต่งตึง อกเต่งตึงครับหมอท่าน เพราะฉะนั้นใครที่มีลูกแล้วเนี่ยบางทีหน้าอกเนี่ยมันหย่อนคล้อยมากเนี่ยพอกินว่านมันช่วยหน้าอกเต่งตึงและยิ่งกว่านั้นมันจะช่วยกระชับ อย่างกระชับช่องคลอด นะฮะนะกระชับช่องคลอดนะกระชับต้นขาอย่างเงี้ยนะครับนี่คือว่านชักมดลูกและยิ่งกว่านั้นมันจะให้เสน่ห์ของผู้หญิงก็คือว่าท่านผู้หญิงเนี่ยส่วนมากวัยสัก37 38หรือ40กว่าๆถึง50กว่าเนี่ยอารมณ์ทางเพศจะตายด้านไปหมดความรู้สึกไปแต่ถ้าท่านกินว่านชักมดลูกเนี่ยอารมณ์ทางเพศที่หมดไปไม่ว่าจะ5ปี10ปีเนี่ยนะจะกลับมาภายใน3วัน5วันนะครับ เพราะฉะนั้นคนโบราณจึงถือว่า ว่านชักมดลูกเนี่ยเหมาะสำหรับผู้หญิง แล้วถ้าท่านยังไม่เข้าใจอยากเข้าใจอะไรเนี่ยท่านโทรมาหาผมได้นะฮะที่ call center นะครับ 02 516 4488 นะครับ 02 516 4488 แต่ถ้ามีปัญหา ถ้าท่านมีปัญหามากท่านโทรมาเบอร์ ที่ผมบอกมานี่นะครับผมอาจจะตรวจรักษาให้ท่านได้ด้วยครับ ครับสวัสดีนะครับ